เปิดออกมาเค้นหน้าพ่อวอกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ขวบสิ้นหมูอคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเสร็มือพริกปิ้งซีนเสร็จๆคือเก่าแล้พ่อแม่พี่น้องมาเดูอเอฟซีพังไทยพังลาวแล้วก็ต่างประเทศผมหวาอยู่ใส่นาะมากินน้ากันน้าตาลน้ำ,า,นำยายน้ำป่าน้าลุงก็ได้พูดแปะไรก็ได้ไม่เป็นไรคือเป็นพี่เป็นน้องกันอา้าว มาเด้อจังพี่น้องทั้งนิวยอร์กเด้อนางอย่างดื่มแบบคูยวนของตะบาวเป็นอังโกบมากินข้าวน้ำมังโก้เด้อลาเด้อข้าวหมูปิ้งซีนหมูขโฟแม่พี่น้องกินข้าวเหนียวนกจากปลากับซีนนกจากซีนกับน้ำไม้โอ้ยพี่น้องเนี่ยจะกินเต็มเลยซีดนี้แจกไปแก่งเฮ็ดเก่งหอนอยู่บ้านเฮาบุญดีไป็นยังไงเนาะเพราะว่าชาวเถื่อนนี่ก็ได้หาหัวเช้า ซิ่งกันว่าอยากได้พวกไงพี่น้องอยากกินข้าวอืมครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องมาได้กินข่าวด้อยพี่ชทั้งหลายจุกูจุกคนไก่ไก่ได้มากินน้ำกันเด้อขัวหมูพี่ชืน้อยซี่ใหญ่มากินน้ำกันเด้อยรุดโอโซคือกันมากินข้าวนมดูกำลังดูปานนห้องนกกรว่าไปนี่ยนะเฮ้ยถึงเพื่อนบุตรท่นได้พังเนี่ย่ะบอปลายโหดกินข้าวของเพื่นมากินข้าวซื้อ อเข้าคํ่มมือละไประมาณเป็นออกมาจากเลือการไปรับตลาดอะไรซื้อน้ำซื้อในบุเดกต์เขามามันมีแต่โมงนี่ยเปิดว่าเกิดมาเลาะต้องเลาะมามันสี่สี่มมเด้๋ยได้มาหอเดือนเ็นดันเทนี้มันก็คัามนะจ๊ะ

I can cut you if know. you ข้าวเจ้าญี่ปุ่นเนี่ยแซ่บเนาะมันบว์โบจะขึ้นน้ำเลยพ่อแม่ไปเนาะมันบว์คือเข้าบ้านเขาข้าวบมีน้า,า,านเขาสองจอกสามจอ,อกนู้นเกือบเต็มหม้อหึงขี้จอกอ่ออะฮึวเขาก็จะไปใช้น้าก็าจะให้น้า นาโคไม่เห็นแ่บน่าขันยังไงนั่นๆๆๆบาตามูตีกะกกอกนะนาโคนาโคนาทำ เพื่อมากินเนเาารสาสาก๋าแห่งนั่นี่น่นี่เรากำลัน่าโคเป็นน้ำน่าทามเป็นจรวดน่างดเป็นราคา มันแต่งกับบริเฟสนะบ้าบริเกี่ยวกันนะแล้วก็มันไปดู่ในอน้มระวังระวังเด้อพอแม่เป็น้องขึ้นมาคามขายฮะเป็นร่วงเป็นใยน้ำพอแม่เป็น้องขึ้นก็ต้องจับดีๆมั่นๆ งามะขามเนื้อละเอเิ่งเห็นเอฟซีตกต้นไม้ตายพ่อแม่ไปเนาะตกต้นมะขามตกต้นมะขามจะเป็นห่วงเป็นใยเอฟซีขึ้นต้นไม้ต้นตกระวัดระวังพ่อแม่ไปเนาะตกต้นมะขามขน้อยนุ๊กโบก้าขึ้นในย่านแต่ยังน้อยในบย่าน เท่ามานนโอ้ย่านขึ้นบึงต้นไม้ในหลังบ้านนอกต่อมันนั่นนี่เอาขนดาดกายกินกันยังย่านอ,อืนี่เราความเจ็บความสายคือแม่เป็นน้องแขนคอสูบัญญยากตื่นมอเศร้าเห็นหน้าจังวันยังเวลาไปหาอยู่หากินตลอมือมันคืปลอดภัยบบหรือบ่ปลอดภัยนอนคว่ำจากใดพอแม่เป็นน้อง คือขาน้อยเกิมันจำเป็นดูเมืองนาะบ,บ,บริษัทบริษัทที่สู้รีรได้สู้ว่าค่ายเรื่องทำงานนี่ยใ,ใช่ค่ะใช่ค่ะเราเกิดมาแล้วราเบืให้ลำบากพ่อแม่ต้องสู้ทน อยู่เมืองนอกโอยสู่เดินทำงานบาวยตูใส่วยอยู่เมืองไทยเมืองลาวนอกทำงานอาิตคนทำงานนี่กันสีหูดีเป็นคนบทททำงานบุหูดีนะเงินคำมันได้หน่อยมือได้ยากได้ซาสําสไรเพื่อทีได้มา เมูเมืองนอกมืองนาไปเสียหั่นัตถุคนจะมีบัตถุคนแม่แม่ไปนคือเดียวกับอยู่บ้านเท่านันแหละประมาที่ขับประมาทผู้ใหญ่ลุกผู้ใหญ่มันมีพ่อผูพอกนกินขวดอกพักัดอกพักนะดอกพักขาวมาวบเื่อมะขวบ หนาวเาว่าอยากนอนเดียวบ่นอนทมผ้าอับาด้าาเลยผ้ดเลยมันนแม่นาเล่นข้าออมน้ำหมดันหนานวนาวก็นอยูกต้มกาแฟกับมานั่งกินอิ่ม,มแ้วก็นอนทมผ้าเบิ่งทีวีคิดแต่พ่อแม่ไปเนาะ <c oughs> อ,อ,อ,นนอค่ะนอนก็นอนเฉอ เมือ่อใดวันพักคือว้าวเลยันทตื่นจะช่วยเจ็ดแปดโมงเก้าโมงตื่นเกนเกผู้นึ่งตื่นกะควรองหากันน่ได้เฮ้ยเฮตื่นนะบะอกด้วยังตื่นนะ,ะนอนรับอยู่บบอกน,นอนบารับกับพราเดรนุกไปดงทีวีที่วะไปนั่งกินกาเฟอนอนจากบ้า,บา <c oughs> ตื่นตั้งแต่สามโมงคือเก่า สามโมงคือเก่ามันติดวันเสาร์จะตื่นเปิดเก่าโมงสามโมงคือเก่ามันเบลามันตื่นมาแ,แดดไว้กนอนนะกับเก่าโมงกับกลับไปนอนอีกได้กลับไปนอนอีก็ได้มือเอาพักพ่อ,แม,อแม่ไปนอนมังอยากไปกินเขานอนต่อยเห็นว่าวันเสาร์วันอาทิตย์มากเลยโอ้ยดีใจพ่อแม่ไปนอนได้พักพอดบ่ว่าไพ่าานะคของตะฮอดวันซุกวันเสาร์ <laughs> คลองตัวเมืองเนี่ก็คิดเห็นคือขันพ่อแม่เป็นน้องทำงานอยู่เมืองไทยกับสู้ทนเป็นน้องคนสู้ทนกังบุ้มีอยู่ไม่กินคือว่าเป็นดมลนของเขาแล้วพอนไปไหนเย็นจะกละ เป็นนายกันลำบากคือเก่าคุ้มลูกน้องก็ันสะเตรีมแล้วตัวนี้กินยังเท่าไหร่ละสิบนาทีบ่อยโอ้โห กินเปโลดหมอนี่บอกกรอบสิบัาเสียงยำกินปิีงกับข้าวเจ้าเนี่ยอะไรวะกินอะไรก็ได้บุดยเลยสองใสียเขาสองข้าวเจ้านี่แซ่็ <anto> แต e ่ม the ันบวกึินน้ำแสบเพราะภูเขาเนี่ยแต่ว่ามันมันแบบมันมันบวกแสบน้ำมันอะไรทอเข้าวปมาด้วยันเดินทน้ามืนเกินข้าเจ้าเล้วแก้วนี่กะแ่ตกปลา ชิมอ uh, um ิ่มนะพี่น้องเลยขอบมุกขอบใจพี่น้องที่ต uh ิดตามเด้อขอโมุกขอบใจว่าขุกชูคนที่หายกำลังใจพี่น้องดุดด้านด้านโมคูเอฟซีนี Sonic ่แหละผู้ไดอันส okay. uh, ่องใหญ่ผาาส่องในเด้อพี่น้องเด้ออยู่มึงไทยมึงเล่าวนะผาาส่องในเด้อส่องในหน่อยว่าเจ้าไหนผาาได้นี่นะกดไลค์กดแชร์แน่เนาะ โบเล่ไปฝากสองน้ำพอนแล้วเอาเพพอน่แสอยฝากอันไหนเ็พนอ,อยเนี่ยจะเห็นกันพอได้กินขนมจากก้อนจห <c oughs> หลนาะเห็นไปเย็ดมากนี่แล้วเลเวเอแ<ะ>ต่เหลยแต่คนจีกรดูน่าซอยพี่ซอยนอกคนทุกคนจนก่าแม่เป็นน้องเ้ยการุดน่าดันเอซเข้ากระด้นติดตามไปเรื่อย พี่ถือบนนัรกับมีนมาเด้อพี่น้องเด้อเมนมารถพ่อแม่เป็นน้องเนาะที่เป็นกันเองบวแม่พี่น้องถือเป็นพี่เป็นน้องอันนีน้เป็นยังบอปลายใช่ไหมเป็นยังเดอกพี่น้องอันยากไห้มีนมา,ะจะนนา,บบาจะเปลี่ยนแปลงไหไรขนดกับบูฮูซึบบูฮูบูฮูว่าเปลี่ยนแปลงไหไรกันไอพี่น้องบอกในเรื่องในน้ำในเรื่องพี่น้องเด้อแนะน้ำในว่าเขาผมม่วนบอกลงหน้าลงหลงังก็ให้ ไอเอฟซีนะผู้ตัดสินผู้เพิ่นเพิ่นเบิ่งนเลยนะว่าเขาบอกจังใดแล้วก็เขาเห็ุจังใดจังสิผ่านหรือว,ว่าผู้ใดอันที่ว่าอันสอบใหญ่ยูทูบ่นสอบใหญ่ในไลน์นะบอกมาในเตือนมาในเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าขู่มินมาบอกเนี่ย,ขยเขาน่อยในเฮ็ดมากอะได้สองปีละไมันมดม่จอ,อ,องปีป่ะสองปีอะไร ยังโบผ่านแต่ว่าบางบางก็ชีวภานกับบางมือก็ได้ไ่ายบางมือก็บอะไรทายบางมือมันเมื่อยแล้วก็ถอยก็มีหยุดก่อนก็มีเมื่อยแหละผม่องไปร้องบังเถื่อบังเถื่อค่เลยมาแต่เห็นงานนะเมื่อยแล้วก็บ่มีเวลาจีมาถ่ายนะยามแดงก็ัถ่ายแต่ในสวนจะคล้องไปถ่ายบนอื่นก็บ่ได้บุก่าไปถ่ายบนอื่นย่านข้าเจ้าว่าวข้าเจ้าโจมตีอยู่บางดอกเขาจำกัดตอนนั้นบนนี้เด้ อันทีพ่าทีมั่นเนี่ยว่าจะาพับพอดีนี่ก็ใช่เนยอยู่นานแล้วจะว่าว่างยันมันถือก็จะบนห้องอวงหะามาันนะ,ะยะนี่เชูมากน่ะเว้ยเจ็เด้อประกุบขาย,ขาายบัการัการจาก็โอเคบอกนี่จะไหนกัเมนมาเนาะยุบานเท่านั้นยุบใคางเราหรือเขาทายบร,รยกระดันเป็นยังดอกกันันวาทายสุเจี๊ยบได้ด้วกันนะทายได้น้ำบงน้ำป่าทายได้ แต่ว่าบนเจ้าก่อนนั้นร่วงหามกับเจัหน้าที่เขาหอยท้ายนั่นแมงยูท้ายเหอยูนีนันมันเป็นดินของคนนั้นคนนี้ครับ็บวกกะไปท่ายเนี่ยว่านใดมันผิดกฎหมายขบวกไปท่ายนะแล้วว่างอันนี้อยู่มกามีการเนื้อไก่กันทักก็ยังบวกกะท่ายเพราะว่ามันผิดสิทธิบุคคลนะพี่น้องก็แม่เลยแต่ว่างที่สุดได้อยู่บังหนออเห็ดจังไยแต่ว่าท้ายจะได้ขั้วกินเขากินหนามกับชวนจะกองนี่ ก็ไปทายน้องเนาะคุณบาได้ได้นะก็ไปายจะย่น้ำคนอ่างนี้ถูกเขากระ่ไดอีกดึกถิ่มทายมาก็เลยเพราะว่าดันเขาเพาะจะมีการจุดดักหรือเขาไม่ได้เพาะจังจงเงินใช้ไปจ่ายเขาดันเสียแค่เพาะนี่นะนี่แหละดาวังทุดอันนี้นะพดอกพอาดีก็เจ้ากินดาวยาด้วยว่า เฉ็บไปตกตัวตดอกเพื k ่อนเนี o, th them, y, ่ยกับโได้ลายโบได้โมกาไทยได้นะขอถ่ายที่หนึ่งได้ดิถ่ายกับวบได้เนาะบระถ่ายที่หนึ่งนตอนนั้นไปห้องเรียนหนอจู่งเฮียนเนี่ยบเห็นเราคลิปถ่ายเรนี่นะบุญเตยขัดจโบบอกแล้วกัจะบอกขัดนะกรถ่ายนะไปบบลงไปปุ๊บไปเลยบเห็นเลยตาคุณเมอไย จะปั้นเจได้ดูได้ก็ทอนออกโดยนเตะบัานนี่ยเค้ามุ่งคบใจนักเตะพี่น้องบ้านเราอ่าเค้ามุ่งคบใจพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเลยพี่น้องเด้อกินข่าวได้กับจังน้อภาคนั้นนั่นทั้งได้ทั้งข้าวทั้งลาวทั้งไทยเฮานะต่างประเทศคือกันฝรั่งเศสออสเตรียมีมดาโมนะตัวมุมโลกนะรอบ<ด>พ่อแม่พี่นตัวจิ๊กกับมีมูด้วยกันอยู่ดีไม่แห้งน้ำกันพ่อแม่พี่นน้องอยู่น้ำกันไปนานๆเด้อ แพงกันคือเก่าพ่อแม่พี่นอ้องดีมีแห่งโชคมานดำด้วยพี่น้องเอาไปฟิตบายพี่น้องอือ